สัมพันธ์นะครับไปยังเจ้าของรถนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าของรถที่อยู่ บนลาดยางนั้นนะครับให้ท่านได้เลื่อนรถทุกคันออกนะครับ เนื่องจากว่าทำให้การจราจรติดขัดนะครับ ซึ่งเกรงว่าพี่น้องที่มาชมงานไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาได้ หลังที่จะต้องดูแลความสงบเรียบร้อย นะครับซึ่งเป็นเส้นทางที่ทางโรงพยาบาลจะต้องใช้เส้นทางนี้ในการ ส่งผู้ป่วยด้วยนะครับ ฉะนั้นเจ้าของรถทุกคันที่จอดอยู่บนถนนนะครับให้ท่านไปเรียกรถของท่านออกนะครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของเรามีสถานที่ท่านจอดอยู่นะครับ ท่านอาจจะต้องเสียสตางค์เล็กน้อยแต่เพื่อความปลอดภัยของรถท่านนะครับเป็นเรื่องของท่านทุกคันนะครับครับขอบคุณครับ
ก็ต้องล้าง ให้หมดเลยใหม่แล้วผู้ชมโอ้โหสุดยอดเลยอลังการคึกคักมากเลย บั้งไฟกำลังทยอยมาไม่เดียวเลย ดูสิ โอ้คึกคักจริงๆเนี่ยดูแต่ละคัน เนี่ยมาเรื่อยๆเลย เนี่ย โหโดนหน้าเลยเมื่อกี้น่ะ เจ็บไหมนั่นน่ะ โดนหน้าน้องเขาเลย เจ็บนะ เมื่อกี้น่ะ เนี่ยบั้งไฟ
ขอจะประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ สัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องที่นำรถยนต์มานะครับที่บนไหลทางท่านเคลื่อนเลยนะครับ ซึ่งทางเทศบาลของเราบริการฟรีนะครับในที่จอดรถนะครับไม่ได้เสียตังค์นะครับ ทางเทศบาลของเราบริการท่านฟรีนะครับที่มีป้ายบอกว่าที่จอดรถ นะครับไม่ต้องทราบตามนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียตังค์นะครับ ฉะนั้นขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องที่นำรถมากรุณานะครับ กรุณานำรถออกจากไหลทางนะครับเรามีที่ให้ท่านจอดฟรี นะครับไม่ได้เสียตังค์นะครับเพราะฉะนั้นท่านจอดได้เลย บางทีอาจจะมีผู้แอบอ้างนะครับบอกว่าเสียค่าจอดอะไรนะครับเราไม่มีนโยบายให้ท่านเสียนะครับเราบริการทุกท่านที่มาร่วมงาน นะครับเป็นอภินันทนาการจากเทศบาลโพนทรายของเรานะครับ ที่จะดูแลท่าน ที่จะอำนวยความสะดวกให้ท่าน และท่านจะต้องขอความร่วมมือกับท่านว่าท่านจะต้องให้ความร่วมมือกับทางเทศบาลของเราด้วย นะครับเพื่อการสัญจรพี่น้องที่จะต้องใช้เส้นทางดังกล่าวนี้ ได้รับความสะดวกนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์เจ้าของรถทุกคันนะครับที่อยู่บนไหลทางนะครับกรุณาได้เรื่องของท่านเลยนะครับเวลานี้ นะครับเรามีที่จอดให้ท่านบริการฟรีทุกท่านนะครับครับบริการฟรีทุกท่านทางเทศบาลของเรานะครับพร้อมที่จะบริการท่านดูแลท่าน ขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมมาชมงานบั้งไฟเจ้าของค่ายต่างๆครับท่านนำบั้งไฟมาเลยนะครับ ตามที่ทีมงานบ่าวดอกคูณบอกว่า ไม่ต้องนำบั้งไฟมาให้เจ้าของหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเอกสารมาลงทะเบียนได้เลยนะครับ นะครับให้ท่านได้มาลงทะเบียนแจ้งทางเจ้าหน้าที่นะครับ เราอยากจะขอความร่วมมือท่านว่าในเจ้าของค่ายต่างๆนะครับให้ท่านเปิดหน้าสู้เลยนะครับ เห็นหลายท่านบางท่านไม่กล้าบอกว่าเขาจะไม่กล้าลงหรือว่าเขาจะไม่กล้า สู้เรียกไงก็ไม่ทราบนะครับเขาพูดเลยนะครับเพราะว่า เทศบาลโพนทรายของเราจัดงานบุญประเพณีจริงๆนะครับ เราจัดเพื่อความสุขของพี่น้องที่มาร่วมงาน นะครับทั้งใกล้และไกลนะครับเราอยากจะให้ได้มีความสุขในการดูชมบั้งไฟ นะครับส่วนการเสี่ยงทายแล้วแต่อัธยาศัยของท่านแต่เราห้ามเล่นการพนันนะครับ
ก็จะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง ให้ทราบว่าเรา แต่ละค่ายก็ต้องบอกกล่าว เราแจ้งให้เจ้าที่เจ้าทางรับรู้นะครับ จะได้เป็นสิริมงคลจะได้เป็น เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ทุกค่ายทุกที่ทุกสถานที่ก็จะมีเครื่องเซ่นไหว้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับ จะได้ไม่ลบหลู่นะเป็นสิ่งที่ ให้มีความสบายทางด้านจิตใจด้วยเพื่อความเป็นขวัญกำลังใจของทีม ค่ายบั้งไฟทุกๆค่ายที่จะประกอบกัน เฉกเช่นนี้กันทุกๆค่ายนะครับ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง แต่ละค่ายก็กำลังนำอุปกรณ์แล้วก็บั้งไฟลงมา เพื่อที่จะ ประกอบเพื่อที่จะ จัดแจงบั้งไฟนะครับให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาเราก็จะได้นำไป สู่ฐานจุด ในคิวถัดๆไปนะครับ อลังการสุดยอดจริงๆเป็นการประเพณีของ การจุดบั้งไฟแสน อำเภอโพนทรายนั่นเอง เนี่ยมาแล้วอีกบ้างก็กำลังเบรกเข้ามา
อ๋อหมอนมาห้องไว้เนี่ย หมอนมันต่ำหมอนไม่ หมุนไม้ตัวนี้หมุนพิทักษ์ เอาหมอนไปใส่จะหมุน
แต่ละค่ายแต่ละค่ายก็เตรียมดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะบอกกล่าวเหมือนกันนะครับปฏิบัติ เช่นเดียวกันนะครับนะมาแล้ว เหมือนฝนจะตกด้วยนะผู้ชม อุปกรณ์ก็จะใส่ลังมา นำมาที่จะประกอบบั้งไฟกันท่านผู้ชมคึกคักมากเลยโอ้โห แต่ละค่ายแต่ละค่ายก็มีเทคนิคในการประกอบบั้งไฟทำอย่างไรให้บั้งไฟขึ้นสูงสุดๆนะครับก็ต้องมาติดตามดู
ขอประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะทปปลให้แจ้งคนที่มาจอดข้างทางว่าเรามีที่จอดฟรีนะครับขอบคุณที่ท่านให้ความร่วมมือนะครับ
แข่งขันพระทูปใส่จำนวนเยอะทีเดียว ตามเต็นท์ต่างๆก็จะมีแต่บั้งไฟนะครับ เยอะจริงๆอลังการมากเลยก็ทยอยกำลังเข้ามาในเต็นท์กันอย่างคึกคักทีเดียว สวยงามจริงๆ แต่ละค่ายแต่ละค่ายก็จะระดมแล้วก็ ประกอบอย่างสวยงามแล้วก็ทำอย่างไรให้บั้งไฟ ของค่ายนั้นขึ้นสูงเสียดฟ้าขึ้นนานๆก็อยู่ที่เทคนิคของช่างจะประกอบบั้งไฟนั้นนั่นเองนะครับ แต่ละค่ายแต่ละบั้งก็สวยงามทีเดียวแล้วก็ ดูอลังการดู สวยงามทีเดียว ไปแล้วท่านผู้ชม เบรกมาทีเดียว สุดยอดเลย มันมีค่ายอะไร โอ้โห รังสันติสุข ใช่ไหมวังสันติสุข โอ้สุดยอดเลย สีเขียวด้วยสวยงามทีเดียว โอเคผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศช่วงนี้ไว้ก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวเราติดตามชม ในลำดับต่อไป ในช่วงเข้าจุดว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาลุ้นต่อไปแต่ละค่ายแต่ละค่ายจะ สูงเสียดฟ้าขนาดไหนเดี๋ยวรอติดตามชม คึกคักจริงๆท่านผู้ชม
ด้วยไปพวกเป็นแล้วติดที่ดินใต้
เนี่ยมาแล้วท่านผู้ชม โอ้โหคึกคักมากเลย เนี่ยมาแล้ว
ครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศเดิมๆนะครับนักท่องเที่ยว มาแล้วหาโฮมอยู่โฮมเต้า
โชคทีมงานโชคบุญอุ้ม
เข้าโฮมตามเก้าอี้นั่งรอไปขึ้นฐานครับ สำหรับไฟคู่แรก เสมียนศิลป์คู่กับปูตีนะครับเด้อเสมียนศิลป์คู่กับปูตี คู่ที่สองสอเซนเตอร์คู่กับเทพสิริรับทราบนะครับ
เนี่ยไม่
ถ้าพร้อมแล้ว เคลื่อนพลขึ้นฐานได้เลยนะครับเสมียนศิลป์ครับ ปูสีเบิกฟ้าหนึ่ง คู่ที่สองเป็นสอแท็กเตอร์คู่กับเทพศิรินะครับ ฮะ เอาตามนี้ท่านเอาสถิติยุคิวที่35แล้วตอนนี้บังไฟนั่น บังไฟจะเคยจะกันนะครับมาหอดมาถึงให้ท่านไป
มันหลาย
ขออนุญาตเรียกไฟนะครับที่จอดแล้วนะครับยกเว้น ที่ไหลทางทั้งสองข้างนะครับซึ่งจอดนะครับหลายท่าน อาจจะ เกิดอุบัติเหตุได้นะครับเพราะฉะนั้น